เป็นเรื่องของพระสมเด็จนะครับ ผมต่อทูตสวรรค์เนาะ นะฮะก็ศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักกายภาพนะครับของ วิทยาศาสตร์นะครับของกล้อง 1000X เนาะ นะฮะก็จะเท้าความว่านะครับองค์พระสมเด็จนะครับที่ถึงยุคนะฮะจะต้องมีกายภาพแบบไหน นะฮะเราก็จะให้ดูเรื่องของผลึกแคลไซต์นะครับที่ไปที่มานะครับการเกิดผลึกเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของการย้อนดูด้วยกล้อง 10x ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ นำองค์ที่ลงเซมอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยสามารถนำมาเป็นองค์ครูได้นะครับในการดูเนื้อพระสมเด็จแท้ๆที่ถึงยุคเนาะ นะฮะแต่ว่าทั้งนี้นั้นเนี่ย Data ที่นำมาอ้างอิงก็มีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับหลากเนื้อเนาะ นะฮะแต่ก็สามารถนำไปเป็นองค์ครูได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะก็มีพระสมเด็จนะฮะที่ถึงยุคเนี่ยแล้วก็ลงเซมแล้วด้วยเนี่ยก็ เพื่อนๆท่านใดนะครับถ้าอยากได้องค์ครูนะ ฮะก็สามารถ เช่าหาจากผมได้เนาะนะฮะก็แบ่งปันได้ในราคาที่ ไม่ด้อยค่าพระท่านอยู่แล้วเนาะเอาเป็นราคาที่ มีตั้งแต่หลักหมื่นนะฮะขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็พูดตรงๆนะว่าพระถึงยุคไม่ได้หาง่ายนะครับแล้วก็องค์ที่ลงเซมเนี่ยต้นทุนก็เป็นหมื่นอยู่แล้วเนาะส่วน ใครอยากจะได้พุทธคุณอะไรอย่างนี้ก็ยินดีนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เนาะ นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดู พระสมเด็จนะฮะที่หักนะครับหักจากอะไรจากผมนี่แหละนะครับง่วงแล้วทำหลุดมือนะฮะ ก็โอ้โหหายง่วงเลยนะพอพระล่วงเข้าไป นะฮะหายง่วงทันทีเลยผม นะฮะแคลไซต์เนี่ยนะครับการเกิดผลึกแคลไซต์นะครับก็คือโครงสร้างหลักๆของเขาถ้าในพระสมเด็จเนาะแรกเริ่มเดิมที องค์พระเนี่ยนะครับก็ ทำการ ปั๊มขึ้นมานะฮะโดยการผสมมวลสาร นะฮะจากพิมพ์ต่างๆอะไรเงี้ยนะโทษ นะฮะเนี่ยอย่างงี้นะผสมมวลสารโดยใช้ปูน เปลือกหอยนะหรือปูนสุกปูนดิบที่ก็แล้วแต่น้ำมันตังอิ้วน้ำแร่น้ำว่านนะครับแล้วก็พวกมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับผงพุทธคุณ ตีริเหอิทิเจปฐมังมหาราชอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มวลสารพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายและควอตซ์อัญมณีต่างๆรวมถึงทองคำด้วยนะครับที่เป็นผงเนาะที่นำมาโปรยนะฮะอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ดีมีพุทธคุณ นะฮะหรือดินเด็ดป่าเด็ดโป่งผงเท่าใบลานอะไรต่างๆนะสมเด็จจันโตท่านก็พิถีพิถันนะฮะรวมถึงซุ้มกอดินหัวกำแพงหรืออาจจะเป็นนางพญาหรือกุอื่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นพระที่สึกหรอผุก่อน สมเด็จท่านก็นำมาบด มาตำละเอียดนะฮะเพื่อใช้เป็นมวลสารในการ ทำพระของท่านนะครับซึ่งเป็นพิมพ์พระประธานนะฮะหรือพิมพ์พระสมเด็จนี่แหละครับเนาะเท้าความประมาณนี้เบื้องต้นนะฮะแล้วก็พระที่ท่านสมเด็จจันโตนะครับต้องมีอายุอย่างน้อย150กว่าปีขึ้นไปนะฮะหรือประมาณ160ปีขึ้นนะครับบวกๆเนาะก็มีแบ่งเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนาะ นะฮะ คือผมไม่รู้ว่าสถาบันอื่นหรืออาจารย์ท่านอื่นเขาให้คำนิยามยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยปีแรงไหนนะแต่ถ้าเป็นผมนะฮะ ยุคต้นของผมนี่คือเอา original แรกเริ่มเลยนะ ฮะยุคต้นของผมเนี่ยก็คือตั้งแต่2368นะ ก็ประมาณ200ปีนะครับว่าสมเด็จจันโตท่านก็บวชเป็นพระตั้งแต่ยัง เป็นเณรเลยนะครับ เป็นพระเป็นเณรเลยก็บวชยาวมาเลยนะตั้งแต่รัชกาลที่1รัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงรัชกาลที่5นะครับ นะฮะดังนั้นสวัสดีพี่ทศพลนะฮะดังนั้นเนี่ยยุคต้นของผมนะฮะ2368ปีนี้2568 200ปีแล้วนะ200ปีจากวันนี้จนถึงนู่นน่ะย้อนไป200ปีที่แล้วคือยุคต้นของผมนะฮะส่วนอาจารย์ท่านอื่นยังไงผมไม่รู้แล้วก็ไม่ก้าวล่วงแล้วก็อะไรงี้เนาะเอาเป็นว่าในการศึกษาของผมเนี่ยยุคต้นของผมจะอยู่ประมาณ2368 23นะครับ68จนถึง แรงนี้กว้างหน่อยจนถึง24โทษ2394นะฮะก็คือยุคต้นของผมจะเป็นยุคนี้นะครับยุคที่ใช้ช่างชาวบ้าน นะฮะแล้วก็องค์พระก็เรื่องของมวลสารเรื่องของงานแกะพิมพ์เรื่องของพิมพ์ทรงของพระอาจจะยังไม่ได้สวยงามมากมายแล้วก็อาจจะมีความชำรุดสึกหรอได้นะครับอันนั้นคือเราจะดูย้อนสอนลงไปประมาณ200ปี180ถึง200ปีนี่คือยุคต้น ส่วนยุคกลางของผมนะฮะก็คือ2494จนถึงพูดผิด2394นะฮะก็คือยุคกลางก็คือยุคที่สมเด็จจันโตได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะฮะในวัดระฆัง ก็คือ2394จนถึง 2407นะอันนี้คือยุคกลางนะยุคกลางของผมนะฮะอันนี้คือความหมายของทฤษฎีผมแล้วกันนะฮะแล้วก็คือ2407เนี่ยสมเด็จจารย์โตได้รับแต่งตั้ง เรื่องสมณศักดิ์จาก ขัวโตนะฮะหรือเจ้าวาดวัดระฆังเนี่ยก็คือเหมือนรัชกาลที่4นะฮะ5 จุน 4 จอสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเรื่องแต่งตั้งเรื่องสมณศักดิ์ให้สมเด็จจารย์โตนะฮะอยู่ในยุคกลางของผมก็คือ2494จนถึง2407นะฮะ2407นะก็ยุคกลางเนี่ยอยู่แรงอยู่ประมาณนี้นะ24เดี๋ยวโทษนะ2407ลบ2394 13 ปีนะครับ13 ปี นี่คือยุคกลางแล้วก็ยุคปลายก็คือ ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีโดยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับรัชกาลที่4นะครับยุคปลายของผมก็คือ2407นะฮะได้รับแต่งตั้งแล้วนะครับเป็นสมเด็จพระจารย์โต ลบ2414นะฮะท่านเสียท่านมรณภาพตอน2415นะฮะก็7 ปี7 ปีคือยุคปลายนะฮะ13 ปียุคกลางแล้วก็หลังจากนั้นดิฟลงมาก็เป็น ยุคต้นนะฮะอันนี้คือคำจำกัดความของผมนะฮะดังนั้นเนี่ยการศึกษา ในลักษณะของพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเรื่องของมวลสาร นะฮะเรื่องความสวยงามนะฮะช่างชาวบ้านช่างสิบหมู่หรือช่างวังหลวงอะไรก็แล้วแต่หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์อะไรเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ถ้าสวยสมบูรณ์นี่คือหรือเป็นพวกพุทธศิลป์เชียงแสนสุโขทัยนี่คือยุคปลายนะครับแล้วก็ ยุคต้นๆเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นลักษณะของ พระที่ยังไม่ได้นำพวกตังอิ้วหรือน้ำว่านมาใช้เนี่ยก็จะเป็นพระที่แบบ ใช้ในลักษณะของน้ำอ้อยน้ำผึ้งเคี่ยวนะครับหรือกล้วยบดกล้วยสุกอะไรเงี้ยอันนี้ผมจำกัดความว่าเป็นยุคต้นนะครับส่วนยุคกลางก็จะเริ่มมี นำช่างมาช่วยแล้วบางส่วนแล้วก็เริ่มมีการปรับมวลสารให้มีความยืดหยุ่นมีการแตกร้าวน้อยลงอันนี้ก็จะเป็น ยุคกลางนะครับยุคกลางเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพิจารณาผลึกแคลไซต์เป็นตัวประกอบไปด้วยเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ ผมเองใช้ Data จากเครื่องเฟรมอิเล็กตรอนเพื่อย้อนดูระดับขนาดของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นความถี่ความหนาความเยอะ ของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นในองค์นั้นๆนะครับแล้วก็เอา Data Reference นั้นนะครับมาส่องด้วย 1000x นะฮะแล้วก็ย้อนกลับไปอธิบายเพื่อนๆในหลักการของผมเนาะนะฮะอันนี้คือการศึกษาของผมเองเนาะแล้วก็ ก็มีครูบาอาจารย์นะครับมีอาจารย์หนึ่งกิ่งการนะที่เป็น ที่ปรึกษาหลักๆที่นะฮะผมก็ให้ความเคารพนับถือท่านอยู่แล้วนะครับเพราะท่านเป็น ในส่วนตัวผมก็นับถือแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่บุกเบิกนะฮะเรื่องของพระสมเด็จเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเนาะแล้วก็ใช้ หลักการวิทยาศาสตร์นะครับด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนี่แหละนะครับหรือเครื่องเซมอนุภาคนะครับมวลสารเนี่ยแล้วก็ดูด้วยพันเอกด้วยเนาะ นะฮะอันนี้ก็เป็น นะฮะก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะก็เป็นท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่ หลักการของท่านเนี่ย เชื่อถือได้นะครับแล้วก็เป็นจริงในหลักของการเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของผลึกวิทยาเนาะเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของดินนะฮะเป็นเรื่องของ กายภาพของ เรื่องของแคลไซต์เรื่องของมวลสารที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ เนาะอ่ะพอผมเท้าความแบบนี้ปุ๊บนะฮะสิ่งที่ เราจะต้องพิจารณาสำหรับพระที่ถึงยุคในสมเด็จพระจารย์โตท่านเป็นผู้สร้างนะครับ ผมก็จะมีองค์ที่ผมไปลงเซมอิเล็กตรอนมานะครับแล้วก็ผมก็จะอธิบายนะครับเรื่องของการเกิดแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ในเนื้อพระสมเด็จที่ถึงยุคนั้นควรจะมีลักษณะยังไงนะฮะเพื่อเป็น แนวทางการศึกษาเป็นองค์ความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะท่านที่สนใจ ใน พระราชาจักรพรรดิพระเครื่องเมืองไทยก็คือสมเด็จวัดระฆังนะครับที่ เป็นที่เคารพนับถือนะครับเป็นที่นิยมของ คนทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันรวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะฮะก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะด้วยหลักการวิทยาศาสตร์นี่แหละนะสามารถ ย้อนตีกลับไปกลับมาได้รวมถึงให้ดูกล้อง 10x กันด้วย นะครับ นะฮะ เบื้องต้นเลยนะครับสิ่งที่จะอธิบายเพื่อนๆนิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของ การเกิด ในส่วนของผลึกแคลไซต์นะฮะแคลไซต์คืออะไรแคลไซต์นะครับเป็นอันนี้วิกิพีเดีย <laughs> เป็นแร่คาร์บอเนตนะฮะเป็นแร่ที่เสถียรที่สุดในสู่โครงสร้าง เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ CaCO3 นะฮะส่วนแร่อื่นที่มี โครงสร้างเดียวกันพวกอะลาโกไนต์วอเทอร์ไลท์เนี่ยอันนี้เป็น step การเกิดนะฮะนี่แคลไซต์คือแคลไซต์นะครับก็มีลักษณะของกายภาพของตัวของมันเองเนี่ยแล้วก็เป็นแท่งเหมือนเป็นอย่างเงี้ยเหมือนดอกไม้ตั้งๆขึ้นมานะฮะหรือบางคนก็เรียกแร่ฟันหมานะครับเนี่ยก็คือมีแบบเป็นตั้งๆขึ้นมาแล้วก็มีกายภาพแบบเป็นสีนะครับอาจจะไม่ได้แวววาวนะฮะแล้วก็มีความแบบโปร่งแสงนะครับโปร่งแสงนี่คือ แร่แคลไซต์นะครับ นะฮะเป็นแร่แคลไซต์นะครับเนี่ยมีสีนะ สีของแคลไซต์ก็จะเป็นพวกสีขาวสีเทาสีเหลืองสีเขียวเนาะ นะฮะมันก็มีหลากสีนะครับนะครับอันนี้ นะฮะนี่อันนี้ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งนะก็คือตัวนี้นี่แหละนะครับคือมันจะตั้งขึ้นมานะเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นผลึกเนาะ นะฮะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่จะ นำมาอธิบายเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับเพราะว่าการเกิดแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยใช้อายุเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีนะฮะเป็นร้อยร้อยปีเนาะ นะฮะการจะเกิดเป็นผลึกตั้งๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ในพระสมเด็จที่ถึงยุคเนี่ยก็นะครับอย่างน้อยกายภาพที่จะเกิดเป็นผลึกแคลไซต์เนี่ยมันต้องเห็นแล้วมันต้องมีและควรจะต้องมีในเนื้อนะครับในเนื้อนะครับย้ำนะครับในเนื้อนะครับถ้าในผิวมีได้ไหมมีได้ครับเราสามารถสอบกลับด้วย 1000x นะฮะดังนั้นเนี่ย 1000x ช่วยเรื่องของการมองผิวด้านบนนะครับเพราะว่าเวลาเข้าเซมิอิเล็กตรอนจะต้องเจอแคลไซต์ในระดับนี้นะครับในระดับนี้อยู่ในเนื้อนะครับโดยการ เจาะลงไปประมาณ 2-3 ไมครอนนะครับด้วยเครื่องเซมอิเล็กตรอน EDS นะครับ นะฮะนี่นะครับเราจะต้องเจออย่างนี้นะฮะก็คือในเนื้อนะครับ นะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเอาพาร์ทที่ถึงยุคไป SEM แล้วเนี่ยเราสามารถย้อนกลับดูได้ด้วยกล้อง 1000x แล้วก็ 10x นะครับ นะฮะนี่นะฮะแคลไซต์มาจากภาษาลาตินเนาะแปลว่าปูนเผานะครับคร่าวๆนะ ฮะ นะฮะพบการเกิดเป็นผลึกได้มากกว่า300แบบนะฮะ นะฮะ300แบบนะฮะมักเป็นผลึกที่ซับซ้อนมากนะครับรูปแบบ พบเห็นได้บ่อยๆเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นแท่งยาวสันแท่งเหลี่ยมๆแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะหรือนะครับลักษณะคล้ายฟันสุนัขจึงเรียกว่าแร่ฟันหมา นี่นะนี่คือศัพท์วิทยาศาสตร์นะผมไม่ได้มาติต่างมโนพูดนะครับ dog tooth เห็นไหม dog tooth spar หรือแร่ฟันหมานะครับนี่ก็คือแคลไซต์นะฮะ นี่นะฮะแล้วและรูปแบบหนาบางครั้งพบเกิดเป็นสายแร่ลักษณะเส้นใยนะเส้นใยตั้งฉากนะครับตั้งฉากกับโลกอ่ะ กับสายแร่ ที่เรียกซาตินสปาอะไรวะเนี่ย <laughs> ลึกๆอ่ะเอาเป็นว่าแคลไซต์ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกว่าผมก็จะยกหินอ่อนมาให้ดูนี่เลยนะฮะนี่อันนี้คือหินอ่อนหินอ่อนอันนี้ของผมนี่แหละของหน้างานผมนี่แหละผมก็ไปกระเทาะมานะฮะอันนี้ผมก็จะเริ่มศึกษาแล้วนะผมจะเริ่มศึกษาให้เพื่อนๆดูแล้วนะผมจะส่อง 1000x ให้ดูด้วยเนาะ นะฮะเนี่ยนี่คือแร่แคลไซต์นะครับอ่ะพี่ๆดู 10x กันไปแล้วทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวพี่ๆมาดูที่พระนะครับ เหมือนกันไม่ต่างนะครับต่างแค่ว่าอันนี้เป็นหินอ่อนหินเป็นหิน นะฮะนำมาแปรรูปแล้วก็มาใช้ปูพื้นบ้านประดับพื้นบ้านประดับวัดมันเป็น เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอตัวนี้ก็หินอ่อนดีๆนี่เนี่ยเต่าที่ทับกระดาษนะครับนี่ก็หินอ่อนเนี่ยหินอ่อน นะฮะหินอ่อนแคลไซต์ก็คือหินอ่อนนี่แหละนะครับ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู 10x ในส่วนของผลึกแคลไซต์นะอันเนี้ยมันใหญ่หน่อยนะฮะมันใหญ่ก็ดูง่ายนะครับดูง่ายดูกัน นะฮะเห็นไหมฮะนี่นะ 10x แคลไซต์ ทำไมผมมาส่องหินอ่อนให้ดูก็มันคือแคลไซต์ไง นะครับก็มันคือแคลไซต์ซึ่ง จะต้องพบเจอในองค์พระสมเด็จ หลักการมันมีแค่นี้นะครับมันมีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก นะฮะเพราะว่าการจะเกิดหินอ่อนหรือเนี่ยก้อนแคลไซต์ก้อนนี้เนี่ยก็เป็น200กว่าปีเป็น100กว่าปี นะครับ นี่นะครับ ดูนะฮะพระดีๆนะสมเด็จจันโตท่านสร้างมาให้โดนด้อยค่าหมดนะครับมันทุกวันนี้มันเล่นกันกี่พิมพ์เล่นกัน4-5 พิมพ์กันนั่นแหละ ถามหน่อยว่าพระสมเด็จจันโตเนี่ยสร้าง84,000พระธรรมขันธ์มีอยู่5พิมพ์มันจะไปปั๊มทันกันยังไงวะเป็นเขาเป็นผมก็ไม่นั่งมานั่งปั๊มหรอกโห80,000 กว่าผมต้องทำกี่วันจะเสร็จวะนะ คือดูง่ายๆคิดง่ายๆตัดกะง่ายๆแม่งโคตรจะ make sense เลยว่าแม่งมันไม่เป็นจริงอ่ะ คือมันไม่สอดคล้องอ่ะถ้าบอกมีเป็น100พิมพ์มีประมาณ100พิมพ์70-80พิมพ์ก็ว่าไปพิมพ์หนึ่งมีบล็อกมี3บล็อก5บล็อกก็ว่าไปแล้วช่วยกันทำชาวบ้านช่วยกันทำบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ยแม่งสอดของอย่างเงี้ยเป็นไปได้แม่งมันมีวันเสร็จ นะฮะเพราะว่าปริมาณการสร้างเกจิโบราณเกจิเก่าเขาสร้าง 80,000 ขึ้นไปอยู่แล้ว นะฮะ84,000พระธรรมขันธ์อยู่แล้ว นะฮะ นั่นแหละคือข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่โอ้โหเอะอะโอ้โหปักไปเชื่อแม่งมีอยู่แค่นั้นแค่นี้ที่เหลือเก๊หมดจะรั่วนะครับ นะฮะคนที่ไปเชื่องั้นคุณก็มีดุลพินิจน้อย นะครับนี่เอาดู นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องแล้วนะครับ สวัสดีพี่ทศพลด้วยนะครับนี่นะนี่คือก้อนแคลไซต์นะเพื่อนๆนะดูก้อนแคลไซต์นะครับนี่คือหินอ่อนแคลไซต์มันคือหินอ่อนนะครับมันคือหินอ่อน อันนี้ดูง่ายหน่อยนะเพื่อนๆก็ดูแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูวงนี้นะ ดูวงนี้นะฮะดูวงนี้นะครับดูวงนี้ดูตัวนี้นะผมจะให้ดูนะแล้วเดี๋ยวมาดู 1000x นิดนึงนะแป๊บนึงไม่นานนะครับนี่นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นะฮะเนี่ยคือ ความเป็นแคลไซต์เนี่ยเขาจะเหมือนไม่เรียบตึงนะเขาจะแบบเหมือนมีความแบบละเอียดในเนื้อนะครับมีความเป็นประกายในเนื้อมีความโปร่งแสงดูเป็นเยื่อแก้วนะครับเพื่อนๆจำคำนี้ไว้นะเยื่อแก้วนะครับหรือมองเป็นคริสตัลเป็นผลึกเพชร นะฮะเยื่อแก้วผลึกเพชรนะครับนี่คือก้อนหินอ่อน นะฮะเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเห็นไอ้ยอดภูเขานี่ไหม นะฮะมีความโปร่งแสงมีความละเอียดในเนื้อนะครับ นะฮะมีความละเอียดในเนื้อนะฮะเนี่ยเยื่อแก้วนะครับเยื่อแก้วมีความละเอียดในเนื้อนะครับโปร่งแสงอ่ะพระสมเด็จก็ต้องมีอารมณ์นี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเนาะว่า เอาตัวนี้ให้ดูพันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูพันนี้ก่อน นี่นะ ดูนี้ก่อนนะดูนี้ก่อนนะ ดูสองตัวนี้ก่อนนะฮะดู ให้เข้าใจพันเอกก่อนว่าพอพันเอกมองปุ๊บเป็นยังไง นะฮะเพราะว่าแคลไซต์เนี่ยสิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นคืออะไร กว่าจะเกิดเป็นแบบนี้ได้ไงคืออะไรคือการเวลาถูกไหมนะฮะการออกซิเดชันนะครับของปูนเปลือกหอย นะฮะจากแรกเริ่มเป็นน้ำแป้งน้ำปูนคือ แคลเซียมไบคาร์บอเนตปุ๊บพอมันแห้งมันก็ออกซิเดชันไปเรื่อยๆกลายไปเป็นอะลาโกไนต์นะครับเกิดขึ้นทุกหนึ่งโมเลกุลพออะลาโกไนต์ปุ๊บก็ออกซิเดชันอีกปุ๊บเป็นร้อยกว่าปีทีนี้มันเกิดการทับซ้อนที่เป็นระดับแข็งเป็นผลึกและมันก็จะเป็นผลึกแคลไซต์ นะฮะหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะซึ่งมันเป็น สูตรทางเคมีเหมือนกันสูตรแต่ว่า กายภาพมันไม่เหมือนกันนะฮะอะลาโกไนต์แล้วก็เป็นแคลไซต์นะครับก็คือมันเกิดขึ้นทุกหนึ่งโมเลกุลซ้อนทับซ้อนเกิดขึ้นกันตลอดเวลาซ้อนทับกันไปมาเนาะ นะฮะเดี๋ยวโทษนะเดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะแล้วนี้เดี๋ยวผมจะสอบกลับไปยังพระสมเด็จนะเดี๋ยวผมให้ดูหินอ่อนก่อน นะฮะนี่นะฮะ นี่คือ หินอ่อนก้อนนี้แหละนะครับเพื่อนๆดู เห็นอยู่เนาะผมไม่ต้องยกไปเนาะ นะฮะถือว่าเห็นนะ นะฮะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่ก็คือก้อนแคลไซต์ก้อนหนึ่งนะครับ นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยในวิกิพีเดียในอะไรมันคือหินอ่อน นะฮะแค่ว่ามันจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไอ้ก้อนใหญ่มันก็ใช้เวลาเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยหินอ่อนเนี่ยมันก็เกิดการ ที่มันเกิดอยู่ในเปลือกโลกแล้วมันก็ใช้เวลานานมากนะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหินอ่อนแบบนี้นะฮะ นี่นะมันก็จะเป็นรูปแบบของผลึกนะฮะรูปแบบของผลึกนะฮะแต่มันยังไม่ถึงขั้นแบบเป็นเพชรเนาะ แต่มันก็คือโครงสร้างเดียวกับเพชรนี่แหละมันเกิดมาจากคาร์บอนนะครับเพียงแต่ว่าเพชรเนี่ยมันเป็นเพชรเป็นแข็ง มีความแข็งมากเนี่ยเพราะว่ามันเรื่องของ แรงดันแรงอะไรความลึกต่างๆอะไรเงี้ยมันอยู่ใต้ลึกลงไป ใต้เปลือกโลกลงไปอีกอะนะครับมันก็มีความแข็งแกร่ง นะฮะมากกว่าหินอ่อนนะครับแต่มันคือคาร์บอนนี่แหละมันเกิดจากคาร์บอนเหมือนกันนะครับนี่นะ นะฮะอันนี้ก็คือผลึกแคลไซต์นะครับผลึกแคลไซต์แบบคือแคลไซต์เลยไม่มีอะไรเจือปนเลยนะ นะฮะเพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ นะครับเนี่ย เวลาเข้าเซมอิเล็กตรอนนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเจอในเนื้อนะครับ ย้ำนะครับในเนื้อนะฮะควรจะต้องเจอ นะครับควรจะต้องเจอแคลไซต์แบบนี้นะครับเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนสร้างพระ นะครับไม่มีบันทึกไหนไม่มี ข้อมูลยืนยันไหนว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเอาผลึกแคลไซต์ใส่ลงไปด้วยครับนะครับมันคือกายภาพที่เกิดจากกาลเวลานะครับโดยการออกซิเดชันออกซิไดซ์ ผ่านกาลเวลามาผ่านร้อนอุณหภูมิก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะฮะการใช้งานนะอาจจะโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ยสึกหรอผ่านกาลเวลามา100 กว่าปีถึง160 ปีถึง200 ปีเนี่ยมันก็เกิดเป็นผลึกแคลไซต์ที่เกิดขึ้นในเนื้อนะครับ นะฮะที่เกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับซึ่งเซมิอิเล็กตรอนมาจะต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่ถึงยุคนะครับง่ายๆสั้นๆนิยามง่ายๆนะครับ นะฮะนี่คือจุดตายตัวนะฮะจุดตายตัวของสมเด็จวัดต่างๆนะครับที่ท่านสมเด็จจารย์โตสร้างเนาะ นะเห็นไหม นี่นะ นี่นะครับนี่คือก้อนแคลไซต์นะครับก้อนแคลไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะ บ้างก็แวววาวบ้างก็เหมือนเพชรบ้างก็ไม่เป็นประกาย นะฮะแต่ว่าหลักๆคือเนื้อเขาจะละเอียดนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นจุดเล็กๆเป็นการเกิดใหม่ของแคลไซต์นี่แหละ นะฮะ อันนี้นะครับก็จะมีขึ้นตลอดนะครับมีขึ้นตลอด นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก้อนหินก้อนนี้เนาะที่เอามาให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมอันนี้ก้อนหินแล้วนะ นะฮะนี่คือแคลไซต์เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับอันนี้นะครับ นะฮะเราจะมองว่า ในผลึกแคลไซต์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ ความโปร่งแสงความละเอียดนะครับโปร่งแสงละเอียดมีความระยิบระยับอยู่ที่พื้นผิว ไม่เรียบตึงนะครับไม่เรียบตึงมีความขรุขระ มีประกายมองดูเป็นผลึกนะครับนี่นะฮะโปร่งแสงแต่ไม่โปร่งใส นะฮะก็คือเป็นการโปร่งแสงนี่นะให้ดูเยื่อนี้นะ ดูให้ชินตานะครับอันนี้คือภาพของแคลไซต์ที่ควรจะต้องพบเจอนะครับ นะฮะนี่คือภาพของแคลไซต์ที่ควรจะต้องพบเจอนะฮะ นะฮะแต่ว่าก้อนแบบนี้ถามว่าพระสมเด็จ ถามกับผมมาว่าพระสมเด็จเนี่ยมันจะมีก้อนแบบนี้ขึ้นแบบเห็นเลยเหรอ มันก็ไม่ได้มีทุกองค์นะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้ายุคต้นจะมี นะฮะถ้ายุคต้นเนี่ยจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ยกลายไปเป็น ผลึกแบบนี้เลยนะครับคือมองเห็นด้วย 1000x เลย นะฮะอันนั้นคืออารมณ์แบบไม่ต้องลงเซมก็เห็นนะครับไม่ต้องลงเซมก็เห็น นะฮะแต่ว่า ถ้ายุคปลายนะครับหรือยุคกลางนะครับบางองค์เนี่ยมันไม่เห็นเราก็ต้องลงเซมเพราะว่าเขาอยู่ในเนื้อ นะฮะพอเขาอยู่ในเนื้อปุ๊บ นะฮะเขาอยู่ในเนื้อเราก็ต้องเจาะลงไปในเนื้อเนาะเซมมิตอนจะเจาะลงไปประมาณ 2-3 ไมครอนเนาะ นี่นะฮะก็จะพบเจอลักษณะการเกิดแร่แคลไซต์แบบนี้นะครับซึ่ง เป็นแร่ที่เกิดเป็นออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในเนื้อพระ นะฮะที่ผ่านกาลเวลาเท่านั้นนะครับ นะครับเพราะว่าตอนที่สมเด็จจารย์โตท่านสร้างอ่ะท่านไม่ได้เอาแคลไซต์นะใส่ไปนะครับท่านไม่ได้เอาแคลไซต์ใส่เนาะเต็มที่ก็เป็นพวกเปลือกหอยดิบซึ่งตามไม่ได้ผ่านการเผาอันนั้นก็คือเป็นในรูปแบบของ ปูนเป็นเปลือกหอยนะครับซึ่ง มันก็ต้องผ่านกาลเวลาเหมือนกันนะฮะแต่ว่า มวลสารที่หลักๆที่ทำมันก็คือเป็นพวกปูนเผาอะนะครับเพราะว่าถ้าเอาปูนเปลือกหอยดิบมาตำมันเข้ารูปไม่ได้หรอกนะฮะต่อให้เราเอาน้ำเอาอะไรเหนียวๆไปมันก็ปริร้าวแตก นะฮะแต่ว่าต้องมีการ ปูนเขาเรียกปูนผง นะฮะหรือปูนสุกนะฮะปูนเอาเปลือกหอยนี่แหละไปเผาผ่านการเผา นะฮะมันก็ถึงจะเข้ารูปได้นะครับไม่งั้นมันแตกหมด เพื่อนๆลองนึกดูเอาเปลือกหอยธรรมดาเนี่ยเอาไปตำอ่ะแล้วอยู่ๆเอาน้ำแร่เอาน้ำว่านน้ำตะอิวไปใส่เพื่อนๆว่ามันจะจับกันเหนียววะล่ะมันก็ไม่เหนียว ถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่ทำให้เหนียวนะครับก็คือปูนเผา นะฮะหรือปูนสุกนะครับแล้วก็ผสมด้วยน้ำแร่น้ำว่านน้ำมันตังอิ้ว หรือกล้วยสุกหรืออะไรก็แล้วแต่น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งเคี่ยวเนี่ย ถึงจะกดอยู่นะฮะถึงจะกดอยู่เนาะ นะครับแล้วอันนั่นแหละคือการกรรมวิธีการทำแล้วก็มวลสารนะครับ นะฮะอ่ะจำภาพนี้ไว้นะครับ นะครับจำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่ผมทำหลุดมือแตกนะครับ นะแล้วผมจะให้ดูพันเอกเกี่ยวกับเนื้อหาว่าองค์ที่ลงเซมเป็นยังไง นะฮะองค์ที่ถึงยุคเป็นยังไงแคลไซต์เป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะนี่คือผลึกแคลไซต์ทั้งก้อนนะครับอีกก้อนนี้ผมไม่รู้อะไรเนี่ยนะครับเนี่ยคือแคลไซต์นะเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้นะ ฮะอันนี้เป็นหมวดของวิทยาศาสตร์นะครับหมวดของการศึกษาเรื่องการเกิดแคลไซต์นะครับในองค์พระสมเด็จนะครับที่ใช้เวลาอย่างน้อยๆ150 ปีขึ้นไปนะครับที่ท่านสมเด็จจารย์โตท่านสร้างเนาะ นะฮะเราดูกันตรงนี้นะครับเราดูการเกิดอย่างนี้ย้อนไปนะครับอันนี้คือการศึกษาการตั้งสมมติฐานแล้วก็ reference โอ้ยนะโทษทีฮะ นะฮะนี่นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูภาพนี้ไว้นะเห็นไหม จะมีความละเอียดจะมองเป็นผลึกโปร่งแสงนะครับเป็นใยแก้วนะครับเป็นใยแก้วเยื่อแก้ว นะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่นะก้อนหินอ่อนนี่หินอ่อนนะ หินอ่อนอ่ะเดี๋ยวมาดู อันนี้ผมจะให้ดูพระสมเด็จแล้วนะ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูพระสมเด็จแล้วแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมภาพนี้ที่ผมบอกนะถ่ายรูปไว้ก็ได้เรามาเทียบดูตอนไลฟ์อ่ะเดี๋ยวจะได้ไม่งง นะฮะแต่ว่าผมต้องบอกเลยนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นผลึกเพชรเสมอไปนะครับเพียงแต่ว่า คือควรถ้ามีมันดูง่ายเอาพูดแค่นี้ถ้ามีเนี่ยมันดูง่ายแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องดูเนื้อด้วยว่าเนื้อเขาโปร่งแสงเป็นเยื่อแก้วหรือยังนะครับตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องดูว่าคือเก่าไปเลยอะนะครับเพราะว่าไอ้ตัวผลึกเพชรเนี่ยมันรวมตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วมันจะไม่ใช่ผลึกแล้วส่วนใหญ่ผลึกเพชรนะ ถ้าที่ผมพิจารณานะก็อารมณ์ประมาณยุคกลางจนถึงยุคปลายนะแต่ถ้าเจออารมณ์แบบอย่างนี้นะ แบบผลึกเพชรมันไม่มีแล้วนะถ้าอย่างนี้นะก็คือโอ้โหยุคต้นได้เลยอะนะครับประมาณ180 ปีบวกๆอะนะครับ